อัดภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้เป็นคลิปวิดีโอ มีวิธีง่ายฟรีด้วย ตามหนึ่งเข้าไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเปิดที่ Google Chrome ขึ้นมาครับ หลังจากนั้นให้พิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ ตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่ตามนี้ทั้งหมดเลยนะครับ https://bit.ly/3otxqSY ตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่ตามนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกด Enter ที่คีย์บอร์ดครับ เขาจะมาในหน้า Web Store หรือส่วนขยาย หลังจากนั้นให้เราไปกดเพิ่มใน Chrome กดเพิ่มส่วนขยาย ให้เราไปดูที่มุมขวาบนครับ สัญลักษณ์จะเป็นสีดำๆแบบนี้ครับ กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นให้เรามาที่ตัว แล้วให้เราตึงไว้นะครับเนี่ยครับ ก็คือปักหมุดไว้ พอเรากดปุ๊บนะครับ เจ้าตัวโปรแกรมตัวนี้ครับ เขาจะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เรากดออกมานะครับ เวลาเราใช้งาน ให้เรากดไปที่ตัวสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยครับ แล้วเลื่อนลงมาครับ ไปที่ Record Video เดี๋ยวหนึ่งจะบอกรายละเอียดแต่ละฟังก์ชันให้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมก็ไปปรับใช้หรือว่าไปเลือกใช้ตามความต้องการของท่านผู้ชมเองได้เลยนะครับ ตัวแรกนะครับ จะเป็นในลักษณะของบันทึกเสียงในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงภายในคอมพิวเตอร์ของเราไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงเสียงจาก YouTube หรือเสียงจากเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราทำการอัดลงไปนะครับ จะเป็นการเปิดเสียงตัวนี้นะครับ เราก็เลือกเปิดเอาไว้นะครับ ตัวถัดมาครับ ตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับ จะเป็นเสียงจากภายนอก ก็คือบันทึกเสียงตัวเราเองนะครับ อย่างเช่น เวลาเราบรรยายอะไรลงไปนะครับ เราอยากให้เพื่อนเรารับทราบนะครับ ว่าตำแหน่งนี้คืออะไรเราก็พูดลงไป เราก็มาเลือกเปิดตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเสียงจากภายนอก ให้เปิดโยกเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ มาดูตัวถัดมาครับ ตัวที่3ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นในลักษณะของกล้องหน้าที่หน้าจอคอมของเรา ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็จะมีกล้องมาให้ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราก็ต้องมีกล้องที่ต่อเพิ่มเองนะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ เพื่อให้เห็นเป็นภาพเรานะครับ ลงไปอยู่ในจอคอมตัวนี้ด้วยนะครับตัวต่อไปครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือในการขีดเขียนต่างๆนะครับ เน้น mark อะไรเงี้ยครับ แนะนำให้เปิดนะครับ ตัวนี้ ตัวสุดท้ายครับ จะเป็นในเรื่องของลายน้ำ เราสามารถใส่โลโก้ภาพของเราเข้าไปได้นะครับ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ กดโยกสวิตช์เขาจะเด้งไปในหน้าของการใส่ ตัวภาพหรือว่าจะใส่เป็นตัวอักษรนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเลือกใส่ได้เลย แล้วยังสามารถเลือกตำแหน่งได้ด้วยนะครับ ว่าจะเอาไปไว้ตำแหน่งไหนอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมลองไปปรับใช้กันดูนะครับนะฮะเราใส่ปุ๊บเราก็จะเลือกตำแหน่งได้นะครับ จะเอาไว้มุมไหนอะไรยังไงเงี้ยนะครับ กดออกมาก่อนนะครับ กดเข้าไปใหม่ ไปที่ Video Setting ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกนะครับ ถ้ามาตรฐานของเขาจะเลือกเป็น Auto ให้เรานะครับ เขาก็จะมีความละเอียดตั้งแต่ 420p จนถึง 2160p ตัวนี้ครับ ก็คือ 4K นะครับ ถ้าเราอยากให้วิดีโอของเราละเอียดมากๆครับ เราก็มาเลือกตัวล่างสุดได้เลยนะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะเลือกแบบไหนยังไงนะครับในที่นี้หนึ่งเอาแค่ 1080p พอนะครับ ประมาณนี้กด back พอหลังจากนี้แล้วนะครับ เราจะใช้งานเราก็มากด start record ครับ แล้วไปกดอนุญาต ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น allow นะครับ สังเกตจากสัญลักษณ์มุมขวานะครับ ตอนนี้เป็นสีแดงแล้วเห็นไหมครับ หมายถึงว่าขณะนี้เขากำลังทำการบันทึกหน้าจอของเราอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานเครื่องมือในแถบเครื่องมือตรงนี้กันเลยครับ ตัวแรกนะครับ จะเป็นการเลือก cursor mouse นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกอยู่ 3 แบบตามนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่ 2 ครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นลักษณะของกดแล้วมันก็จะเป็นวงๆเนี่ยครับ เป็นวงๆแบบนี้นะครับ มาดูตัวที่ 3 ครับ ก็จะเป็นลูกศร ตัวถัดมาก็จะเป็นรูปดินสอ ดินสอตัวนี้เอาไว้ขีดเขียนนะครับ ก็จะเป็นการขีดเขียนแบบนี้ครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เราก็มาเปลี่ยนสีตรงนี้ จะเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ หรือจะเปลี่ยนสีอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ มาดูตัวถัดมาครับ ที่เป็นลูกศรชี้ขึ้น มาดูตัวถัดมาครับ เป็นลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของลูกศรชี้บอกนะครับ ว่าให้เราชี้อย่างนี้ครับ จะเป็นลูกศรให้เราเลยเห็นไหมครับ ตัวถัดมาครับที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยม ก็เป็นตัวกรอบนี่แหละครับ ตัวถัดมาเป็นรูปยางลบ พอเรากดลบปุ๊บมันก็จะถูกเคลียร์ออกทั้งหมดนะครับ และตัวถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการเปิดปิดกล้องหน้าจอของเรานะครับ ถ้าเรากดเปิดปุ๊บนะครับ เราต้องกดอนุญาต เราก็จะเห็นกล้องหน้าจอของเรานะครับ เราจะไว้มุมไหนนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเราไม่ใช้นะครับ เราก็มากดอีกทีหนึ่งครับ เพื่อปิด แล้วถ้าเกิดว่าเราพอและไม่อยากจะอัดต่อแล้วนะครับ เราก็มากด stop ตัวนี้ครับ เราก็มาเลือกตรงนี้ครับ Save Screen ตัวนี้ครับ พอกดไปปุ๊บนะครับ เขาจะเด้งไปให้เราเลือกที่จัดเก็บ นะครับ แล้วพร้อมกับตั้งชื่อ เราก็เลือกที่จัดเก็บของเราได้เลยนะครับ ในที่นี้หนึ่งจะเลือกเก็บไว้ที่หน้าจอ นะครับ ก็ไปที่ Desktop แล้วเราก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับ วันที่พศอะไรเราก็ไว้ก็ได้ครับ จะได้จำได้นะครับ อัดหน้าจอ แล้วกด save ไฟล์ของเราก็มาถูกบันทึกอยู่ในนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวกดออกไปดูครับเนี่ยครับ อัดหน้าจอ แต่มันคลิกเปิดขึ้นมาดูนะครับ เขาจะให้เราเลือกว่าเราจะไปเล่นที่เครื่องเล่นตัวไหนของเรานะครับ ในที่นี้ก็เลือก Movie TV ตัวนี้ครับ กดโอเค เห็นไหมครับ เดี๋ยวหนึ่งเร่งเสียงให้ฟัง
ขวานะครับ ตอนนี้เป็นสีแดงแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันว่า
เห็นไหมครับ มีเสียงมีอะไรนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ท่านผู้ชมก็ไปปรับแต่งตามความเหมาะสมที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยนะครับ อันนี้เวลาเรา ไม่ใช้แล้วนะครับ เรากลับไปที่ Google Chrome เราก่อนนะครับ แล้วเราก็กดออกมาได้เลยครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ หลังจากนี้แล้วเราก็กดปิดตามปกติของเราได้เลยครับ แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราอยากจะใช้งาน เราก็ไปที่มุมขวาครับ สัญลักษณ์ที่เป็นรูปตัว N ตัวนี้ครับ เรากดเข้าไป แล้วก็มาเลือก Record Video แล้วกด Start Record เครื่องมือก็จะมาแบบนี้นะครับ พอเครื่องมือมาปุ๊บนะครับ ทีนี้เราก็สามารถใช้งานได้ ตามปกติของเราแล้วครับ แต่เจ้าตัวโปรแกรมอัดวิดีโอตัวนี้นะครับ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในหน้าของ Google นะเท่านั้นนะครับ เราออกไปข้างนอก เราไม่สามารถบันทึกได้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ พอหนึ่งใช้เครื่องมือนะครับ ตอนนี้อัดอยู่นะครับ ก็คือเป็นปุ่มสีแดงอยู่ ใส่ กดตัวดินสอนะครับ ก็มา เขียนข้างนอกไม่ได้เห็นไหมครับ แต่เราจะเขียนในนี้ได้นะครับ จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะทำการบันทึกหน้าจอเฉพาะ ในตำแหน่งที่เราอยู่ใน Google เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนขยายของ Google เขานะครับ
เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถอัดภาพหน้าจอให้เป็นคลิปวิดีโอได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ